จะมาสอนวิธีในการเอารังผึ้งนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม นี่ก็อยู่กับผมแบกาว ตอนนี้ผมก็ตกหนักมากฝนตกหนักมากเลยผมไม่รู้ว่า วันนี้เป็นวันดีหรือวันร้ายที่ผมจะมาเอาผึ้งในตอนนี้ แต่ผม รู้สึกว่าผมอยากกินผึ้งมากๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
โอ้ดูนั่นสิ โอ้แม่สาวน้อยรังมันใหญ่มากเลย ผมพร้อมที่จะลิ้มรสชาติมันแล้ว ในตอนนี้ผมหิวมากๆเลย ลุยกันดิวะ
โอ้ย ผมก็เลยได้เห็นผึ้งรังนี้ขึ้นมา ผมก็เลยรู้สึกอยากกิน แต่มันฝนตกขึ้นมาแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไง แต่ ผมก็ได้เอาสองอุปกรณ์นี้มาในการป้องกัน เพื่อที่จะเอารังผึ้ง ไม่รู้ว่ามันจะต่อยผมหรือเปล่า แต่ผมต้องลองดู วิธีการเอาผึ้งง่ายนิดเดียว อย่างแรกคุณต้องมี อุปกรณ์ในการป้องกันหัว อย่างเช่น หมวกพับจี เป็นหมวกที่ป้องกันได้โอเคมากๆเลย แต่ระยะการมองเห็นนี่ค่อนข้างต่ำไปหน่อย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กับนี่ เป็นคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำลง อัพลงไป ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูได้ก็คือ ที่ยิงปลาหน้ากากที่ยิงปลา สามารถป้องกันได้ข้างหน้าได้ส่วนหนึ่งและสามารถมองเห็นได้ หลายองศาเลยมันเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆที่ควรมีไว้ในการเอารังผึ้ง ต่อไปผมจะมาสอนวิธีในการเอารังผึ้งนะครับผม ก็คือ ให้ใส่หมวก เตรียมหินมาหนึ่งลูก วิ่งสิรออะไร